หน้าเราเลยเต่งตึงครับพี่น้อง
อ๋ออันนี้คือไปบัวทอกมาบ่
ครับเบอ บัวทองกำลังขึ้นนะครับ
สวัสดีครับผมน้องอาร์มกันนวลครับกับบ่ได้เข้าหลายคลิปเลยนะครับผมเนื่องด้วยว่ากลับบ้านนะครับผมกลับบ้านหัวจะกลับมานะครับผม
มาแล้วครับ เดี๋ยวแวะมา เยี่ยมทีมงาน104 Channel
ครับผม
โอ้แก๊ง KB 104เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะมื้อนี้มีเมนู
ครับมาฮอดปุ๊บ้เนี่ยต่ำกับสรรหามาให้กินเลยครับผม
โอ
เมียงหมูสามชั้นพี่น้องว้าย
แมนครับ
เขา
ซื้อ
เคยกินแต่เมียงปูเมียงปลาเมียงปลา
กินกันจังเลย
เออ
ทูเมียงกุ้ง
เนาะเมียงหมูสามสันปะ
เอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะฮะ
บ่ทันเคยลองคือกันเลยเนี่ย
เว้าแล้วก็ เว้าแล้วพุ่นพี่น้องตอนนี้ไง
เป็นตะลองบ่เฮา
ถ้าเว้าเรื่องเมียงแล้วก็คิดฮอดแต่ปลาเผานั่นแหล้วเมียงปลาเผาเนี่ยเคยกิน
อันนี้เมียงหมูสามสันเนาะ
เอาพี่น้อง
เมียงหมูนี่
เอาขอ
เออ
อนุญาต
ข้อยก็บ่ทันเคยกันเนี่ย
ปาด สดๆเลยเด้อ
โอ้เนี่ยตามกำลังช่ำแหละครับ
มันเฮ็ดกินจั่งใดห่อกินคือยังเมียงปลาเผานี่บ่
แม่นมันก็สิคือกันกับเมียงปลาเผานี่แหละ
โอ
เมียงหมูสามชั้น้ไว้พี่น้องเอา
ซอยมัน
บอกคำโอโอเลยพี่น้อง
บางหันนี่ไปซื้อมาแต่ตลาดแม่ค้าว่า FC อาจารย์ออดอาจารย์ออดกินเป็นตาแซ่บลดราคาให้พร้อมพี่น้อง
แกง104ลดราคาให้อีก
ลดให้อีก ครับเศรษฐกิจ
เอาพี่น้อง
โควิดแบบนี้ครับเบิ่งแย่งกันดูแลกันครับผม
ขอ อนุญาตรับประทานเลยนะฮะ
กินให้เบิ่งนะ
นี่กินสิใส่คือกันปกติมันจะมีขนมจีนน้ำแต่ว่า
ข่อยบ่เคยกินไหม ข้าวปุ้นน่ะ
มันขาดตลาด มันมาคำมันหายากนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวนะ อืม
โอ้ คือเป็นตาแซ่บ
อืม
คือเป็นตาแซ่บแท้ซั่นดอก
เป็นตาแซ่บซื่อๆมันบ่แซ่บเราต้องกินเลย
มันต้องซีมเนาะ
ก็แต่ว่าไม่ได้กินเด้
มันต้องซิมครับ
เอาเขาซีมมันคือกันนะว่าเขาสิเฮ็ดคือเจ้าเด้อ
มันต้องจวด นี่
โอ้บีผักออกมา ดังโป๊ะเลยครับโอ้ผักกาดขาวอย่างงาม ว้าน่ากินที่เป็นแต่เสียบ
หมูใส่พี่น้องเลี้ยง
อ๋อ
ข้าวหมู ใส่กินคือกันกับเมียงปลาน่ะ
เคยบ่เคยก็ต้องลองนะเฮาเนาะ
คักคักคัก
แต่ว่าแน่มันเป็นแต่เสียบเลย
อืม อยากรู้อันสูตรต้มหมูเป็นหยังมันคือบ่คาว
อืม
ต้มหมูแบบสูตรพิเศษอีหลีเดะเนี่ย
ใส่เกลือ ใส่หม้อต้มใส่หม้อเลยครับ
ต้มใส่หม้อครับบ่
เดี๋ยวบอกสูตรครับพี่น้องครับเอามาต้มธรรมดาแหละครับ
<laughs> แฮ่
บ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่ง
อืม
นุ่มเลยเด้อ
อืม
อื้อหือ
อืม
ผักเกลือพี่น้อง
อืมหมดแล้ว
สุดยอด
อือหือ
เออ กินจั่งซี้ก็ดี บ่เหนียวดี นุ่ม
บ่หยาบเนาะ
ต้องบอกว่า
ชอบป่ะ เนี่ยก็ไม่
มันก็สุดแซ่บนะ
ทุกคนนะครับ เห็นหมูที่สิคิดฮอดความคาวความหยังแต่บอกว่าน้ำจิ้มมันนี่แบบ รสเด็ดอีหลีครับพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ที่แบบว่ามันมีความแบบว่า ความหวาน
ใส่ถั่วตัดน้ำนะครับ
ครับ มีความหวาน
มันเลยหวาน
ความหวานความเปรี้ยวแบบกำลังพอดีเลยครับ บ่เปรี้ยวเกินไปแล้วก็บ่หวานเกินไปนะครับผม
แต่ว่าเผ็ด
เผ็ดกำลัง ได้การเลยใส่กับหมูที่แบบว่ามันก็สิตัดคาวนะครับ แต่ว่าหมูนี่นุ่มแน่นอนเลยดีบ่มีความคาวเลย
นุ่มนุ่ม
ขอสูตรต้มไปได้เนี่ย
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่แวะมากินนำกันได้บ่นี่ คันผู้อยู่ไกลเด้
กระตุ้มล้ม19ครับผม ยินดีต้อนรับ
ผู้อยู่ไกล ให้เพิ่นเฮ็ดกินเอาเนาะ
แม่นครับผม
เป็นสูตรนี้ครับ
ถ้าอยู่ไกลกะ กดติดตามช่อง พี่ตั้มหำตรงนะครับผมแล้วก็ไปเบิ่ง
เดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรให้เบิ่งครับที่หน้า มื้อนี้มันฟ้าวนะครับมันบ่ค่อยได้มีเวลา เป็นแห้งเอา
ว้า ยังเผ็ดยังแซ่บ โอ้ย
อะไรนะ
คำไหม
หมูโดดๆเลยเห็นบ่ คือยังมันมีข้าวดิพี่น้องมันบ่ข้าวดิครับ
ไอ้รสชาติดีเด้อครับว่า
พี่น้อง
นี่เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงจั่งซี้แหละครับ
ส่วนนี้ก็เอาไปเฮ็ดหมูเป็น หมูกรอบก็ได้เด้พี่น้อง เอาไปตาก เอาไปทอดบัดนี้แต่ว่านี่มันใส่หนึ่งเอาเนาะ โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง
ครับไปม่วน ครับ อันนี้เราเฮ็ดกินได้บ่ครับ
ให้กินได้
เฮ็ดกินเองก็ได้มั้ง
อืม
เจ้ามีสูตรจังไดเฮ็ดจานอาม
นี่แหล้ว สิมาขวาสูตรน้ำเงี้ยต่ำอยู่เนี่ย
โอ้สูตรน้ำเฮียตั้งสูตรได้ล่ะ
16 16 8ว้ย
อันนั้นมันปุ๋ยหวานเขา โอ้ยเขาว่าเรื่องสูตร
เฮาก็ไปเรียกหมูสามชั้นมาเนาะครับเฮาก็เอียบเกลือเอียบหยังธรรมดา
เออ
บ่ได้ไปต้มนะเอาไปนึ่ง
อ๋อหนึ่งเอา
แม่นส่ำนั้นแหละนึ่งให้สุกๆแล้วก็ตำแจ่วจังซี่แหละนี่บ่มีหยังเฮ็ดสูตรเดียวกับหมูกรอบครับ
ใส่ไปที่หนึ่ง
แต่ว่าถ้าเอาหมูกรอบมาจะเอาไปทอดอีกเทื่อนึงมันก็จะเป็นหมูกรอบ
อันนี้เป็นหมูเมียงเลย
เมี่ยงหมู
ว่าคำหนึ่งเคยขอซะ
เมี่ยงหมูสามชั้น
คำหนึ่งอะ
โอ้
วะขอเด้อ
เอา บังตาเลือด
บังตาตีเลยพี่น้องเลย
ขอโทษด้วยพี่น้องค่ายเขา มันก็สุดยอดอีหลีความเผ็ดพี่น้อง ครับบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
อันเผ็ดแบบเอาเลยครับใส่เลยมือเลยแม่นางทั้งหาเลย โอ้โห นี่ข่อยทั้งมาก
ขอว่าหมูน้อยเกือกต้ม หมูน้อยเกือกต้ม
ว้ายเคยเห็นแต่กล้วยน่ะเกียบต้มไม่เห็นหมูหน่อยเกียบต้ม
กินหลายๆสิได้ไงเร็วๆ
<laughs> บ่ทันไง <laughs> บ่ทันไงมาเดี๋ยวนี้
บ่
นังแอลกินนมอยู่ ตื่นเช้ามานี่แอลกินนมตลอด
ท่านไหนเศร้าเนาะ
นมห่วงเข่า
โอ้ย พี่น้อง
<laughs> นมต้องเลี้ยงนมห่วงเข่าครับ <laughs> เช้ามาก็สิแอลกิน
มาแล้วเจ้า ขวด
เอาพี่น้องครับ คำนี้สู้คน
เออรู้สึกแซ่บเลย เดี๋ยวเล่นอาหารดีด้วยครับกินนะ
พี่น้อง
หอมเปรย์ หรือว่าผักใบเลีย
แต่ว่าห่วงให้สุคนเด้อจังหวะนี้พี่น้อง
โอ้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนะครับเนาะ อย่าว่ากันนะครับกินแบบชาวบ้านชาวบ้านน้องสิละ โอ้แต่ละตอนนี่ มีตอนพอใจเลยว่ะ
โอ้ย
ขออนุญาตกินน้ำเนาะพี่น้อง ไปใส่
อืม
จะลุกขึ้นปาด
โอ้ยื้อเอา
มันบ่จัง
บ่
อืมอ่า
เนี่ย
เอา
อืมอืม
ตามกันนวลปาดเองเลยพี่น้อง
เอา
โอ้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บังโอโอเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อพี่น้องเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
หูน้ำตาแตกอ่ะ นี่
กำลัง ตะเวนกำลังสิตกดิน
เอานี่เลยเอาพะยังวัดเอา
ฮะ
นี่นะ
ปาดโอ้เสียจิ
นี่เบิ่งนะพี่น้อง
โอ้เอา
โอ้
ปาดแขกตอนนั้นมาเฮา
กราบขอโทษด้วย กราบขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง
โอ้ อืมอืมกินมันต้องกินนังสิครับมันจั่งแซ่บ
เนาะจานเนาะนะ นี่ นี่แหละเขาเอื้อนว่า เมียงหมู
อืม
โอ้ เอาคักเลย
อืม สุดยอดครับ เอาเอา คุยลาคุย โอ้ อันกินยังมันไปหนาเนาะ แต่มันก็แซ่บเลยครับ เขาว่าคือครับ
จังอยู่
หือ
จังเติบอยู่
สุดยอดพี่น้อง